สวัสดีครับ พี่น้องนะครับ ทุกท่านทุกคนที่สนใจเรื่องการเฮ็ดเกษตรนะครับที่สนใจเรื่องทุกๆเรื่องนะครับในความรู้ที่ลุงได้แชร์ประสบการณ์นะครับ ทั้งท่านผู้ชมที่เขามาเบิ่งใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาติดตามลุงแล้วก็ท่านผู้ชมที่ เคยเบิ่งลุงมาโดนแล้วนะครับ คลิปนี้ลุงสิมา อธิบายเข้าใจในเรื่องการรองก้นหลุมนะครับ การรองก้นหลุมที่ทุกๆคลิปนะครับ ที่ลุงบอกว่าให้เอาขี้ไก่รองก้นหลุม แล้วก็พร้อมทั้งปุ๋ยเคมีนะครับสูตรเสมอในการปลูกมะเขือเปราะหรือ ปลูกพืชหลายๆอย่างนะครับในสวนที่ลุงเคยแนะนำไปนะครับ บางครั้งนะครับ การเฮ็ด การเกษตรเนี่ยมันต้องพลิกแพลงไปบ้างนะครับทุกทฤษฎีนะครับทุกทฤษฎีทุกหม่องทุกความรู้นะครับเพิ่นสิบอกว่าปุ๋ยคอกใหม่ ที่จะนำมารองก้นหลุมถ้ายังไม่ได้ผ่านการหมัก เพื่อที่จะให้กลายเป็นปุ๋ยแล้วจะเกิดอันตรายต่อพืชนะครับ จะเกิดความร้อนในกระบวนการที่จะย่อยสลาย อันนี้ก็เป็นทฤษฎีที่ ผมคิดว่าก็ถูกนะครับแต่เป็นหยังลุงคือใส่ปุ๋ยเคมี โทษนะครับถึงใส่ปุ๋ยคอกใหม่เอามารองก้นหลุมได้นะครับ ของทุกอย่างในโลกเฮานี่นะครับสิมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับถ้าเฮาใส่ให้ถูกวิธีก็จะเป็นผลดีนะครับถ้าเฮาใส่ผิดวิธีก็จะเป็นผลเสียต่อพืชนะครับ ปุ๋ยคอกก็เช่นกันนะครับ ถ้าเฮาใส่ถูกวิธีเอารองก้นหลุมที่ถูกวิธี มันสิเฮ็ดผลดีต่อพืชให้พืชเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ให้ผลผลิตที่ดี ต่อเฮานะครับ แต่ถ้าเฮาใส่ ผิดวิธีล่ะ มันจะเกิดผลเสียนะครับผลเสียมากมายมหาศาลนะครับ ถึงพืชนะครับ และวิธีการที่ถูกต้องเฮ็ดจั่งใดนะครับ ลุงสิพาเข้าไปเบิ่งรายละเอียดในคลิปต่อไปนะครับว่าอธิบายว่า สิ่งนี้คือเฮ็ด และมันได้ผลดีนะครับ ลุงสิขอใส่คำว่าได้ผลดีกับ ได้ผลเสียนะครับ เพราะว่าคนที่สิมาตอบว่าทำแบบนี้ถูกทำแบบนี้ผิด คือพืชนะครับคือพืชที่เราปลูก ไม่ใช่ คนรอบข้างไม่ใช่นักวิชาการ คนที่ตอบคำถามได้ดีว่าสิ่งที่เราเฮ็ดไปเนี่ยมันได้ผลดีหรือเป็นผลเสียต่อพืชนะครับ ก็คือพืชนั่นเองนะครับมาลุงสิพาเข้าไปเบิ่งนะครับรายละเอียดในคลิปนะครับว่า เฮ็ดจั่งใดคือผิดเฮ็ดจั่งใดคือถูกเฮ็ดจั่งใดคือได้ผลดีเฮ็ดจั่งใดคือได้ผลเสียนะครับ ครับ เรามาเริ่มที่การปลูกมะเขือเปราะนะครับ วิธีการปลูกมะเขือเปราะของลุงนะครับคือต้องขุดหลุมให้ลึกพอสมควรนะครับ อย่างน้อย30เซนนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกนะรองก้นหลุมประมาณ1กำมือนะครับ หลังจากที่เอาปุ๋ยคอกลงแล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีอยู่ประมาณจัก1ช้อนแกงนะครับ1ช้อนแกงพอดีเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่น1ช้อนแกงแบบพูนๆนะครับ หลังจากที่เอาปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยคอกลงไปแล้วนะครับคลุกเข้ากับดินนะครับพอคลุกเข้ากับดินแล้วนะครับก็ต้องใส่ดินเพียวๆนะครับดินเพียวๆนี่กบไว้ให้ลึกนะครับ กบไว้ให้ลึกเนี่ยแบบตัวอย่างที่ป้าเฮ็ดให้เบิ่งนี่ครับเพิ่นคลุกเข้าแล้วก็เพิ่นสิเอาดินเพียวๆนะครับดินบริสุทธิ์นี่ครับกบไว้แล้วก็เอาต้นกล้าปลูกไว้อยู่ข้างบนนะครับนี่คือวิธีการที่ถูกต้องนะครับวิธีการที่ได้ผลดีที่ลุงทดลองมาแล้วนะครับ จังมาแชร์ให้พี่ให้น้องได้รู้ว่าวิธีการนี้คือวิธีการที่ได้ผลดีนะครับ หลังจากหันการรดน้ำได้หลายเด้อพี่น้องสูตรนี้ต้องรดน้ำหลายนะครับ2-3มื้อแรกนะครับ และหลังจากติดแล้วนะครับลุงก็ใส่ปุ๋ยคอกใหม่คือเก่าเด้พี่น้องปุ๋ยคอกใหม่ที่ยังบ่ได้ผ่านการหมักคือเก่านะครับ แต่ว่าวิธีการคือต้องใส่ให้ห่าง ใส่ห่างโคนนะครับ เพราะว่ากระบวนการย่อยสลายมันจะมีความร้อนเกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่สิมาตอบคำถามได้ดีก็คือ มะเขือเปราะนี่แหละครับคือพืชนะครับอันนี้คือมะเขือเปราะ1เดือนนะครับ หลังจากที่เฮาย้ายต้นกล้าลงแปลงแล้ว1เดือนนะครับ ก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับเจริญเติบโตได้ดีมีสุขภาพที่ดีนะครับ สังเกตใบจะมีการ จะมีสีเขียวเข้มนะครับแล้วก็ใบเป็นมันนะครับอันนี้คือพืชที่มีสุขภาพดี นี่แหละครับคำตอบที่สิ่งที่เราเฮ็ดไปว่า แบบนี้ ได้ผลดีหรือได้ผลเสียต่อพืช สิ่งที่จะมาตอบคำถามนะครับสิ่งที่จะมาตอบคำถามก็คือพืชนี่ครับ เนี่ยครับ เขาพร้อมที่จะออกลูก พร้อมที่จะมีผลผลิตนะครับ ก็คือเขาได้รับสารอาหารตั้งแต่มื้อที่เขาลงดินนะครับ หลังจากที่เขาติดแล้วนะครับ เขาจะมีสารอาหารที่เอามาเลี้ยง ต้นของเขาได้เพียงพอตั้งแต่มื้อที่เขาติดเลยนะครับ หลังจากที่เขาติดแล้ว2มื้อ3มื้อก็ติดนะครับหลังจากติดแล้วก็จะมีอาหารกินเลยนะครับ หลังจากที่ปลูกมาได้อายุได้40มื้อพี่น้อง หลังจากปลูกมา40มื้อก็มีผลผลิตแล้วนะครับมีผลผลิตออกมาให้เราขายได้แล้ว ก็คือ เป็นสิ่งที่อธิบายได้ชัดเจนที่สุดนะครับสิ่งที่อธิบายได้ชัดเจนว่าสิ่งที่เราทำไปนั้น มันเป็นวิธีที่ พืชชอบหรือไม่ชอบนะครับ ผลที่ออกมาคือผลดีหรือผลเสียก็คือพืชแสดงออกมานะครับ การแสดงออกมาของพืชพี่น้องก็สังเกตเบิ่งนะครับสิมีลูกทุกข้อนะครับ สิติดลูกทุกข้อเลยนะครับ เพราะว่าสารอาหารครบนะครับคือจั่งเรากินอาหารครบ5หมู่เนี่ยครับพี่น้องก็มีการเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแรงร่างกายแข็งแรงเจริญเติบโตได้ดีนะครับ มนุษย์กับพืชก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับพี่น้อง ครับสิบ่แตกต่างกันนะครับ และสิ่งนี้ก็คือคำตอบที่ดีที่สุดนะครับเป็นคำตอบที่ดีที่สุดก็คือสิ่งที่เราได้ เห็นว่าพืชแสดงออกมาเช่นไรนะครับ พี่น้องครับมาเบิ่งวิธีการที่บ่ถูกต้องนะครับ ที่บ่ถูกต้องก็คือการ ใส่ปุ๋ยคอกลงไปแล้วก็เคมีลงไปแล้วก็คลุกเคล้าใส่กับดินนะครับคลุกเคล้าใส่กับดินเนี่ยอันนี้คือผิดนะครับ เป็นหยังคือผิดเดี๋ยวลุงสิบอกนะครับ พอเราคลุกเคล้าใส่กับดินแล้วบางคนก็จะคิดว่า ย้านพืชที่เราปลูกนี่บ่ได้กินง่ายนะครับก็เอาต้นกล้านี่ไปตั้งตรงนั้นเลยนะครับ ถึงสิมีการคลุกเคล้าใส่กับดินเจือจางแล้วก็ตามแต่นะครับกระบวนการที่จะเกิดความร้อนก็ยังคงมีอยู่ครับ คือเราบ่เอาดินเพียวๆคั่นก่อนนะครับก็คือปุ๋ยคอกกับเคมีเนี่ยผสมคลุกเคล้าใส่กับดินแล้วก็ต้องเอาดินน่ะคั่นไว้ก่อนนะครับแล้วปลูกไว้ข้างบน อันนั้นคือวิธีการที่ถูกต้องแต่แบบนี้คือผิดครับมีโอกาสตายนะครับมีโอกาสตายได้นะครับ แต่โอกาสรอดก็มีบ้างนะครับแต่ว่าบ่ 100% นะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับอีกวิธีหนึ่งอันนี้คือเป็นการปลูกมะระขี้นกแล้วก็การปลูกบวบ ทุกสายพันธุ์นะครับในสวนลุงนี่คือ จะปลูกแบบนี้นะครับ จะปลูกแบบนี้เลยนะครับ ก็คือขุดหลุมให้ลึกพอประมาณคือกันนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็เคมีนิดนึงนะครับ เคมีนิดนึงถ้าพืชที่ต้องการ ใบอย่างเดียวก็สิบ่ใส่นะครับ หรือใส่ก็ใส่เป็นสูตรที่มีไนโตรเจนอย่างเดียว ถ้าต้องการ ผลก็ใส่สูตรเสมอนะครับ หลังจากนั้นก็บ่ต้องคลุกเคล้าก็ได้นะครับบ่ต้องผสมกับดินเลยแต่ว่าเอาดินกลบ ให้ลึกแค่นั้นนะครับ เอาดินกลบให้ลึกแล้วเอาต้นกล้าปลูกไว้ข้างบนคือกันนะครับ คือในกระบวนการย่อยสลายในกระบวนการของเขานะครับเพื่อจะเป็นปุ๋ยก็บ่ใช้เวลาโดนนะครับ 2-3 มื้อก็เขาก็จะกลายเป็นปุ๋ยแล้วนะครับ ในกระบวนการที่เขา ที่จะย่อยเป็นปุ๋ยนั่นก็จะเกิดความร้อน แต่ความร้อนต้องระงับด้วยความเย็นก็คือเราสิรดน้ำให้หลาย แล้วก็ปุ๋ย มันอยู่ลึกนะครับมันอยู่ลึกพอประมาณนะครับ อย่างน้อยก็ 6-7 เซนนะครับห่างจากรากพืชนะครับ เราสิรดน้ำให้หลาย เพื่อเอาความเย็นไประงับความร้อน หลังจากที่เขาย่อยเป็นปุ๋ยแล้วเขาจะบ่เป็นอันตรายต่อพืชแต่เขาจะมีแต่ผลดีต่อพืชอย่างเดียวเลยนะครับ เป็นอาหารที่มาเลี้ยง พืชให้เจริญเติบโตได้ดีนะครับ คนที่จะมาตอบคำถามได้ดีก็คือพืชอีกเช่นกันนะครับ มะระขี้นกก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับแล้วก็ออกลูก ให้ผลผลิตเรา ได้ดีนะครับ สิ่งนี้คือสิ่งที่จะมาการันตีว่าสิ่งที่เราทำไปนั้น เป็นผลร้ายหรือเป็นผลดีต่อเขานะครับ สิ่งนี้คือคำตอบนะครับพี่น้อง ในการปลูกแตงกวาแตงร้านก็เช่นกันนะครับแต่แตงร้านแตงกวาเนี่ยจะชักร่องนะครับชักร่องแล้วก็เอาขี้ไก่โห้ยแล้วก็ปุ๋ยเคมีโห้ย หลังจากโห้ยแล้วเราก็กลบให้ลึกเช่นกันนะครับแล้วก็ปลูกวางเมล็ดไว้ข้างบนเช่นกันนะครับ ก็คือเทคนิคเดียวกันแต่ว่าอาจจะพลิกแพลงไปอีกแบบหนึ่งแล้วคนที่จะมาตอบคำถามว่าสิ่งที่เราทำนั้น เป็นผลร้ายหรือเป็นผลดีก็คือแตงอีกเช่นกันนะครับ และ ผมจะมาเปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับ ระหว่างต้นที่บ่ใส่ขี้ไก่รองก้นหลุมเลยคือต้นนี้นะครับ เป็นแปลงทดสอบสิให้พี่น้องได้ เข้าใจว่ามันเป็นจั่งใดมันแตกต่างกันบ่นะครับ ความสูงประมาณ35เซนนะครับ ปลูก1เดือนเหมือนกันนะครับอายุ1เดือนเหมือนกันปลูกวันเดียวกันนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ใส่ขี้ไก่บวกทั้งปุ๋ยเคมีรองก้นหลุมนะครับ ต้นเมื่อกี้คือใส่เคมีอย่างเดียวนะครับพี่น้อง ต้นนี้ขี้ไก่บวกเคมีความสูงอยู่ที่เฉลี่ยอยู่ที่70เซนติเมตรโดยประมาณนะครับ ก็คือการเจริญเติบโตนี้จะแตกต่างกันประมาณครึ่งต่อครึ่งนะครับพี่น้อง นั่นแหละครับ เป็นคำตอบ นะครับพี่น้อง ก็เป็นประสบการณ์ตรงของลุงสมคิดนะครับที่ อยากมาเผยแผ่อยากมาแบ่งปันนะครับอยากมาให้พี่น้องที่เฮ็ดการเกษตรที่เฮ็ดไปแล้วเป็นมือเก่าหรือมือใหม่ก็ช่างนะครับบางคนก็ปลูกไปแล้วเป็นปี2ปีก็ยังบ่ประสบความสำเร็จก็มีนะครับพี่น้อง คือเรายังจมปลักอยู่กับสิ่งเก่าๆแล้วก็กับคนรอบข้างที่บอกว่าอย่าไปเฮ็ดจั่งซั้นไดเฮ็ดจั่งซั้นมันบ่ดีเฮ็ดจั่งซั้นมันสิเป็นผลเสียจั่งซั้นก็คือ เราก็อยู่ในวงเล็บที่เขาจำกัดไว้แค่นั้นนะครับเราบ่สามารถที่จะ มีความรู้ใหม่ๆได้เลยคือเราบ่เปิดใจเราบ่ทดลอง บางครั้งสิ่งที่เขาบอกว่าผิดถ้าเราอยากรู้ก็คือเราทดลองนั่นเองนะครับพี่น้อง และลุงสมคิดก็หวังว่านะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นความรู้ ที่เป็นประโยชน์นะครับ ให้พี่ให้น้องที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งคลิปลุงเป็นครั้งแรกหรือว่าเป็นคนที่ติดตามลุงมาโดนแล้วนะครับมานานแล้วนะครับ สิได้เอาไป แก้ไขปรับปรุงเป็นวิธีการใหม่ๆนะครับ ที่เราจะไปเฮ็ดสวนให้ได้ประสบความสำเร็จนะครับให้ได้ผลดีแล้วก็ มีอาชีพ ที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะครับพี่น้อง ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พอสมควรนะครับ ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขสุขคนนะครับขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับคุณพระรักษาสวัสดีครับ